คลิปนี้นะครับผมจะ พามาดูแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 6000 BTU ครับของ NATURAL เรามาดูข้างกล่องนะครับ ก็ ขนาดกำลังไฟ 710 วัตต์ น้ำยาที่ใช้เป็นน้ำยา R134A เดี๋ยวเราจะถอดกล่องดูกันนะครับ นี่จะเป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นท่อทิ้งลมร้อน ก็จะมี คู่มือใบรับประกัน มีรีโมทให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับตรงนี้ แผงปุ่มกดนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโหมด คูลโหมดเย็น ตัวนี้จะเป็นโหมดลดความชื้น ส่วนตัวนี้จะเป็น โหมดพัดลม ตัวนี้จะเป็นโหมดไอออน พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับฆ่าเชื้อโรคในอากาศ อย่างที่เขาบอกนะฮะ ฆ่าเชื้อไวรัส ตัวนี้เป็นระดับแรงลม จะมี2ระดับ มีโหมดกลางคืน อันนี้จะเป็น ปรับ เพิ่มลดอุณหภูมิ นะครับ การตั้งเวลา เปิดปิดล่วงหน้า ส่วนตัวนี้จะเป็น ไฟแจ้งเตือน น้ำเต็มถังเก็บจะมีไฟแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะเป็นไฟสีแดง เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะบอกอุณหภูมิภายในห้อง นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องนะครับผม ตัวนี้เครื่องอยู่ในโหมดของคูลทำความเย็น นะครับ อุณหภูมิที่ตั้งไว้ก็คือ 22 องศา เราสามารถปรับลดได้ ปรับลดเต็มที่นั้นอยู่ที่ 16 องศานะฮะ ต่ำสุด 16 องศา ปรับแรงลมได้2ระดับนะครับ นะ วิธีประกอบ ท่อนะครับ ตรงนี้ก่อน หมุนเข้าไปเลยนะครับหมุนเข้าไปให้แน่นเลยครับ เข้าไปให้สุด ที่ต่อท่อนะครับ เนี่ยช่องนี้นะครับเนี่ยใช้ตรงนี้ นะ อะไรบอกไว้ ตรงนี้ ที่เขา ตรงนี้จะมาเปลี่ยน ถ้าหน้าต่างเขาก็เป็นหน้าต่างมาสไลด์ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ดูความยาว จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูปุ่มกด นะปุ่มนี้เปิดปิดนะครับตัวนี้ปรับอุณหภูมิขึ้นลงสามารถปรับลงได้อีก ต่ำสุด 16 องศา นะ 16 องศา ตัวนี้คือโหมด เย็นโหมดคูล ตัวนี้คือโหมดลดความชื้น นี่คือโหมดพัดลม ตัวนี้จะเป็นลมธรรมดา ตัวนี้จะเป็นโหมด ไอออน เป็นโหมดฆ่าเชื้อโรคในอากาศ ครับตัวนี้จะเป็น ปรับแรงลมได้2ระดับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโหมดกลางคืน โหมดกลางคืนใช้กับโหมดคูล นะ โหมดกลางคืน ตัวนี้ปรับอุณหภูมิขึ้นลง ตัวนี้จะเป็นการตั้งเวลา ล่วงหน้า ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ปุ่มนะฮะตัวนี้จะเป็นไฟโชว์สถานะ น้ำถ้าน้ำเต็มจะเป็นไฟสีแดงขึ้นมาให้เราเทเปิดน้ำทิ้งข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะครับ เวลาเปิดน้ำทิ้งเปิดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเราดึงออกมา ประมาณนี้
160จ้า
ครับ วิธีทำความสะอาดก็มีนี้นะครับเราล้างแผ่นกรอง ถ้ามันสกปรกมากแล้วก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาด ก็สลัด ปิดไปเหมือนเดิม แค่นี้ครับ มีรีโมทให้นะครับ คู่มือรับประกัน นะครับ ประมาณนี้ หมดละ ออกละ